กำลังอยู่ในรายการชี้ทางรวยช่วงรวยพลิกฟ้ากับผมอธิวัฒน์นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้นะครับก็ได้พบกับผู้ประสบความสำเร็จมากมายกับธุรกิจ Joy Coin Corporation นะครับแล้วก็นะครับก็วันนี้มีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ท่านประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มองเห็นโอกาสว่าธุรกิจนี้สามารถเป็นธุรกิจที่จะส่งมอบไปถึงนะครับลูกหลานนะครับเป็นมรดกได้นะครับแล้วก็วันนี้ตัวจริงเสียงจริงท่านอยู่ที่นี่แล้วนะครับมาฟังว่าท่านคิดยังไงกับธุรกิจนี้ที่มันเป็นมรดกได้นะครับขอต้อนรับครอบครัวพาหารนะครับ President สลิลทิพย์และคุณสรัญยูพาหารครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมก็สำหรับอาจารย์ติ๋วสลิลทิพย์ก็ขึ้นตำแหน่งสูงสุดแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
น้องสรัญยู
ค่ะ director ค่ะ
นะครับก็ Director นะครับขนาด
ค่ะ
เป็นครอบครัวก็สามารถขึ้นตำแหน่งได้
ใช่ค่ะ
ตรงนั้นนะฮะตรงนี้ก็แยกตามตำแหน่งแยกกันคนละรหัสเลย
ค่ะ ใช่ค่ะคนละรหัส
คนละรหัสเลย
ก็จะมีลูก3คนค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็มี5รหัสที่ขึ้นตำแหน่ง
ฮะ ห้ารหัสเลย
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นทุกคนเลยห้ารหัส
อืม
มันเป็นยังไงตอนครั้งแรกพูดถึงในเรื่องของการเข้ามาในระบบก่อนฮะ
คือ อย่างนี้ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยที่ฉันเข้าไปในจอยคอยคอร์ปอเรชั่นเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ได้คุยกับท่านดรสมชายหัชริหานะคะถ้าที่คุยแล้วเนี่ย
ฮะ
เราเห็นว่าท่านเนี่ยมีสินค้ามากกว่าหมื่นรายการนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะท่านออกแบบแผนการตลาดที่สามารถทำให้คนนั้นสามารถสำเร็จได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยไม่ต้องสวยก็สามารถสำเร็จได้
ครับ อืม ครับ อ่า
ค่ะดิฉันเข้าใจตรงนี้ดิฉันก็เอาตัวเองสมัครแล้วก็ครอบครัวมาสมัครหมดเลยลูก
อ๋อ
ญาติพี่น้องนะคะคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือตอนนั้นชวนมาสมัครปุ๊บก็ทำธุรกิจเสร็จก็
ค่ะ
ใช้ครอบครัวมาสมัครต่อเป็นทีมงานเสร็จแล้วก็ขยายเครือข่ายเลย
ใช่ค่ะต่อเลย ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สามารถขึ้นตำแหน่งแยกกันคนละรหัสได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับรายได้ก็แยกกันไหมฮะตรงนี้
แยกกันค่ะ
รายได้ก็5ทางเลย
<laughs> ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นกระเป๋าเงินคนละกระเป๋าเลย
คนละกระเป๋าค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่เป็นมรดกได้อย่างที่บอกนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องเรียนถามนิดนึงว่าครั้งแรกที่นะครับเห็นคุณแม่ทำธุรกิจ นะครับเพราะว่าคุณแม่สลิลทิพย์ทำธุรกิจมาแล้ว9ปีนะครับเข้าปีที่9แล้วเนี่ยนะครับคุณสรัญยูครั้งแรกรู้สึกสนับสนุนการทำธุรกิจเครือข่ายกับจอยคอยไหมฮะตอนนั้น
ไม่สนับสนุนนะครับ
ทำไมอะฮะตรงนั้น
ครั้งแรกที่เห็นเพราะว่า ทางแม่นี่กลับบ้านดึกมากครับแล้วก็ มีเวลาให้กับผมน้อยมาก
อ๋อเพราะตอนนั้นคุณแม่ยังทำ
ครับผม
งานประจำอยู่แล้วก็มาทำจอยคอยเนี่ยเป็นธุรกิจเสริมก่อนนะครับหลังเลิกงาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับมันก็ทำให้เวลาครอบครัวหายไป
หายไป
ใช่ครับ
ก็เลยไม่สนับสนุนตรงนั้น
ใช่ฮะ
อืม
นะครับเราคิดว่าทำไมคิดว่าหนึ่งเวลาให้ครอบครัวแต่บางทีเนี่ย อาจจะไม่มองในเรื่องของความเป็นคุณแม่เขามองอะไรในอนาคตว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจนี้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ได้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของรายได้เท่าไหร่นะครับพอทำสักระยะหนึ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปิดใจมากขึ้นซันยูเปิดใจเรื่องอะไรในการที่คุณแม่มาทำธุรกิจตรงนี้ฮะ
ปัจจัยเรื่องธุรกิจนะครับ
อืม
ของตัวยาของคุณแม่ครับอย่างเหิงใช่ครับส่วนสินค้า
อ๋อตัวสินค้า อืม
ใช่ครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับที่เข้ามาครับ
รายได้ มันเห็นยังไงมันเห็นการเปลี่ยนแปลงไงของรายได้ของครอบครัว
คือรายได้มากขึ้นครับเพิ่มมากขึ้นทุกวันเลยครับ
อืมคุณแม่มาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับ
เดือนนี้มีรายได้จากงานประจำเท่านี้แต่รายได้จากธุรกิจเสริมจอยคอยเนี่ยมันได้คืบมากขึ้นเรื่อยๆอ๋อก็เลยสนับสนุนคุณแม่
มากขึ้นเรื่อยๆครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ครั้งแรกที่ไม่สนับสนุนเนี่ยนะครับก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของเวลาในครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับหลายๆท่านที่นะครับมองเห็นโอกาสนะครับแต่จะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับก็คืออาจจะ
ใช่ครับ
ครอบครัวไม่เห็นด้วยนะครับท่านอาจารย์ติ๋วก็ผ่านช่วงเวลานั้นไปแล้วนะครับ
คือเป็นอย่างนี้คุณก๊อฟคือตอนแรกเนี่ยคิดว่า มรดกเนี่ยนะคะ
ฮะ
คือคนส่วนมากจะคิดว่าต้องเสียชีวิตถึงจะมอบมรดกให้กับลูกหรือหลานได้
อืม ครับ ครับ
นะคะแต่ถ้าท่านเข้ามาอยู่จอยคอยเนี่ยค่ะยังอยู่ตัวเป็นๆนี้ค่ะสามารถมีมรดกได้น้องแมงก็จะมีบัญชีของน้องแมงเองซึ่งจะเข้าในรหัสของเขานะคะก็จะมีรายได้เข้ามานะคะแล้วก็
อืม ฮะ อืม ครับ ฮะ ครับ
ยังมีตำแหน่งที่น้องก็จะมีรายได้เข้ามาอีกนะคะแล้วก็อย่างน้องเนี่ยตอนเนี้ยก็คือว่าเราก็น้องก็จะมีอะไรที่ว่าใช้เงินได้อิสระขึ้น
อ่า อืม
คือไม่ต้องขอแม่ก็ได้ตอนเนี้ย
เพราะเขามีรายได้ของเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมา9ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้คุยกันอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ความเป็นแม่นะครับมองเห็นในอนาคตยังไงที่จะทำให้ลูกเนี่ยมีรายได้คือไม่ต้องเอาเงินให้แล้วนะครับเราทำธุรกิจตรงนี้ก็สามารถที่จะให้เขามีรายได้ของเขาเองในรหัสของเขา
ใช่ ใช่ค่ะมัน
กำลังมองอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันแตกต่างกว่างานอื่นไงคะอย่างงานอื่นเนี่ยถ้าเราทำงานอื่นเนี่ยเราทำเราก็ได้คนเดียวใช่ไหมคะแต่งานเนี้ยเราทำครอบครัวเราได้หมดลูกเราได้ทุกคนอย่างเงี้ยสามีก็กระเป๋าหนึ่งแล้วก็กระเป๋าหนึ่งลูกก็คนละกระเป๋าอย่างเงี้ยนะคะซึ่งดิฉันเองต้องบอกว่าถ้าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ห่วงลูกละ
อืม ครับ อืม อ่า อ๋อ อ๋อ
บอกเลยว่าไม่อยู่ไม่ห่วงนะคะ
โอ้เข้าใจคิดนะแสดงว่า ในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ยมันตอบโจทย์ของอาจารย์ติ๋วได้
ได
นะครั้บแล้วแต่ลืมบอกไปว่าหลายๆคนนี่ยังมองไม่เห็นโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ที่คิดและเข้าใจแบบนี้นะครับเพราะว่าคำว่าโอกาสเนี่ยคำเดียวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้
ใช่ค่ะต้อง
นะครับเพราะฉะนั้น ต้อง รบกวนให้ท่านอาจารย์ติ๋วเนี่ยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับยังไม่กล้านะครับไม่กล้าเสร็จถ้าสมมติสนใจทำแต่อาจจะเจอนะครับปัญหาครอบครัวนะครับอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสามี
อืม
ไม่รับการสนับสนุนจากลูกแบบตัวอย่าง9
ลูกค่ะ
ปีที่ผ่านมาตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่
วันนี้ท่านอาจารย์ติ๋วมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมบ้างครับ
ก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะเพียงท่านเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะนะคะเข้ามาศึกษาระบบของ Joy and Coin นะคะท่านก็สามารถสำเร็จได้เพราะระบบ Joy and Coin นั้นสามารถนะคะมีสินค้ามากกว่าหมื่นรายการแล้วก็ยังสามารถระบบการตลาดของเขาเนี่ยค่ะสามารถทำให้ทุกคนนั้นสามารถสำเร็จได้นะคะแล้วดิฉันยืนยันว่าตกทอดเป็นมรดกได้ทั้งที่เรายังมีชีวิตอยู่ด้วย
ใช่ไหมครับตรงนี้อ๋อ
ยืนยันค่ะใช่ค่ะอยากให้น้องแบงค์บอกว่าน้องแบงค์ตอนนี้น้องแบงค์ประทับใจยังไงที่ตอนนี้ที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้
เฉพาะรหัสที่เป็นชื่อของสรัญยูนี่รายได้เดือนหนึ่งประมาณกี่
หลาย
หลายหมื่นเลยครับ
หลักหลายหมื่นเลย
ครับผมหลัก
ใช่ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นรายได้ที่เข้าบัญชีของตัวเองเลย
หมื่นครับ ใช่ครับ
แยกคนละบัญชีกับของคุณแม่
ใช่ครับ
โอ้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ปรบมือให้ดร.สมชายที่ออกแบบแผนการตลาดมานะครับที่
ที่ดีใช่ค่ะ
สามารถที่ทุกคนเนี่ยนะครับมีรายได้ทุกคนไม่ต้องมาขอเงินคุณแม่แล้วตรงนี้นะครับกลายเป็นโอกาสไหมที่เห็นด้วยกับธุรกิจนี้
ใช่ครับ เป็นโอกาสครับเป็นโอกาสดีๆจริงๆครับ
แล้วตอนนี้ช่วยคุณแม่ทำงานยังไงบ้างครับในธุรกิจเครือข่ายตรงนี้
ก็ คอยตามคุณแม่ตลอดนะครับไป
ขับรถ
ครับผมขับรถให้อะไรเงี้ยครับขับไปกับแม่ตลอดครับไป
อ๋อ ฮะ ครับ
คุยกับลูกค้าครับผม
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรามีขึ้นจากตัวเองนะครับแล้ววันนี้รู้สึกภูมิใจกับคุณแม่ตัวเองไหมที่วันนี้คุณแม่ตัวเองเนี่ยไปบอกโอกาสหลายๆคนแล้วเขาก็ทำธุรกิจมีรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้
พยายาม ภูมิใจมากครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกรักแม่มากเลยฮะครับผม
นะตรงนี้นะครับ เพราะคำว่าเครือข่าย
ใช่ครับ
นะครับคำว่าโอกาส
ใช่ครับ
ครั้งโอกาสคำเดียวที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงครอบครัวตัวเองแล้วก็ครอบครัวคนอื่นได้
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สรัญยูอยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านไหมที่เป็นลูกนะครับเห็นคุณพ่อคุณแม่อยากจะทำธุรกิจเครือข่ายจะบอกอะไรเขาบ้างไหมฮะตรงนี้
ก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาที่ Joy and Coin นะครับ ทำง่ายได้จริงแล้วก็มั่นคงจริงนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบครับ
ครับก็สามารถที่จะ
ครับ
พิสูจน์ได้แล้วนะครับแล้วก็จับต้องได้เพราะเรามีตัวอย่างทั้งสองท่านที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนี้นะครับก็กลับมาที่อาจารย์สลิลทิพย์นิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับครอบครัวมีความสุขดีรายได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
แต่สามารถที่จะมอบโอกาสตรงนี้ให้กับคนทั่วไปก็ได้
ได้ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเพียงแต่ท่านนะคะเปิดใจนะคะแล้วเข้ามาเรียนรู้อย่างที่ดิฉันบอกค่ะนะคะยินดีช่วยเต็มที่ค่ะต้องบอกว่าช่วยเต็มที่เลยนะคะเพราะว่าระบบของจอยคอยเนี่ยท่านทำงานสะดวกไม่ว่าท่านอยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนตำบลไหนนะคะ
นะครับ ครับ ครับ
เรามีสาขาทั่วประเทศไทยท่านลองเข้ามาศึกษาดูค่ะนะคะ
กำลังจะถามอยู่พอดีนะครับบางทีคนอยู่จังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนือภาคใต้ตรงนี้นะครับเห็นแล้วว่าโอ้คุณแม่สลิลทิพย์ทำเป็นมรดกให้ลูกสรัญยูได้
เออ ค่ะ
อยากจะทำบ้างนะครับวันนี้ตัดสินใจสำเร็จต้องโทรมาที่นะครับเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
ค่ะ 086 ค่ะ
ครับ
322 092-5062 ค่ะนะคะเสียค่าสมัครเพียง
อืม
450 บาทนะคะ ท่านก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านได้
ครับ
วันนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นคุณแม่เหมือนดิฉันนะคะลองเปิดโอกาสสิคะนะคะ สร้างมรดกอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับลูกนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเหมือนที่น้องแบงค์บอกเมื่อกี้ค่ะว่าตอนนี้น้องแบงค์รักคุณแม่มาก
อืม
เพราะว่า
อ่า
มีรายได้ใช้ส่วนตัว
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ ต้องบอกว่า เป็นครอบครัวที่วันนี้เราเดินไปสู่ความสำเร็จนะคะ
ครับ
เราก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณท่านดรสมชายหัชรีรหาค่ะ ที่ท่านวางระบบนะคะ แผนการตลาดที่เป็นระบบที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ
อ๋อนะครับก็ถือว่านะครับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับธุรกิจเครือข่ายจอยคอยแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อ
ไม่รู้จบค่ะ ค่ะ มาซื้อที่จอยมาร์ทของเรา
นะครับ นะครับซื้ออะไรก็ได้ที่เราซื้ออยู่แล้วก็มาเปลี่ยนที่ซื้อ
ก็ได้ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
นะครับ มีอีกหนึ่งคำถามเขาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนะครับทำธุรกิจเองขายสินค้าเองเนี่ยนะครับมันก็ได้กำไรในส่วนของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แต่การทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยพอไปบอกโอกาสคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับมันจะรวมความสามารถของทุกคนในองค์กรมาจ่ายผลตอบแทนให้กับเรา
ถูกต้องค่ะใช่เลยจริงค่ะ
จริงไหมฮะ
จริง อันนี้เรื่องจริงนะคะ
เออ
แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เขามีสินค้าดีๆ ก็เข้ามาร่วมจอยกับเราอย่างที่บอกได้ด้วยค่ะนะคะ
ก็ได้
มาเป็น
อ๋อ
member หรือจะมาเป็นนักขาย หรือจะมาเป็นซัพพลายเออร์ร่วมกับใช่ค่ะ
เป็นหุ้นส่วน
มาเป็นหุ้นส่วนก็ได้
ถ้ามีสินค้าดีๆ
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลยหลายช่องทางมาก
หลายช่องทางมาก
รวยด้วยกันไปได้ไกล
ถูกต้องค่ะรวยด้วยกันค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้ มาด้วยกันไปได้ไกลนะครับกับธุรกิจ Joy Coin Corporation นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับสนใจก็มาร่วมธุรกิจนะครับแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดว่าพูดไม่เก่งนะ
ใช่ อือฮึ
บางทีคุณแม่ดูอยู่ทางบ้านนะครับคุณแม่อยากจะทำเป็นมรดกให้ลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะจบน้อยไปนิดนึงหรือพูดไม่เก่งแต่มีฝัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากให้ลูกแล้วก็ตัวเองมีรายได้เปลี่ยนแปลงชีวิต
ค่ะ
มันวันนี้มันมีหลักสูตรการเรียนรู้อะไรบ้างไหมฮะตรงนี้
มีเยอะมากค่ะที่ Joy Coin Corporation นี่จะมีเยอะมากนะคะ
ครับ ฮะ
เราเปิดเรียนให้ท่านเนี่ยสามารถได้มาเรียนรู้ได้ทุกวันนะคะเพียงแต่ท่านตัดสินใจนะคะ
ฮะ
เปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกร่วมกับเรา
ครับ
นะคะ เป็นหุ้นส่วนกับจอยมาร์ทกับเรานะคะ
อืมฮะ
ท่านสามารถเรียนรู้ได้ฟรีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะ
อ๋อวันนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ตอบในเรื่องของคติในการทำงานนิดนึงเพราะบางทีเนี่ยการทำงานทุกที่ทุกอย่างก็มีปัญหาหมด
ค่ะ
เพียงแต่วันนี้ท่านอาจารย์ติ๋วเลือกทำงานราคาแพงเพราะว่าจ่ายผลตอบแทนวันละ
อือฮึ
15,000 นะครับวันละ 45,000วันละ100,000 เลือกทำงานราคาแพงแต่ที่มาเนี่ยมันก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหาวันนี้ท่านอาจารย์ติ๋วมีคติยังไงในการที่จะทำงานตรงนี้บ้างครับ
เออค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ในส่วนตัวของดิฉันเนี่ยดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันมีคติเนี้ยมาตลอดก็คือว่าเงินทองเนี่ยไม่ได้สำคัญนะคะแต่สำคัญก็คือว่าเราได้ร่วมทำงานกับคนมากๆต่างหากนะคะแต่วันนี้ถ้าคุณได้ทำงานกับคนเยอะๆนะคะเงินทองก็จะมาหาคุณเองนะคะเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย
ครับ อืม อืม
ที่ไหนเขาบอกว่าที่ไหนนะคะมีคนที่นั่นก็จะมีเงิน
อืมนะครับเป็นคำพูดที่ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นความสุขเนี่ยนะครับในการที่ได้มาของรายได้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าเรามีความสุขกับการทำงานหรือเปล่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับบางทีงานประจำเนี่ยเรามีความสุขมันไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องรายได้ได้
ใช่ค่ะมันมีขีดจำกัด
นะครับ อ๋อ
แต่ที่เนี่ยไม่มีขีดจำกัดนะคะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็อยู่ที่นี่ นะครับก็คือมั่นใจฟันธงเลยว่าอยู่ที่นี่
ค่ะ
ไปอีกนานนะครับ
แน่นอน นานค่ะ
นะครับแล้วก็ทำแบบมีความสุข
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าท่านเองก็เป็นผู้เปิดโอกาสให้หลายๆท่านประสบความสำเร็จในทีมงานนะครับภาคเหนือภาคใต้มีเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จกับธุรกิจจอยคอยและทีมงาน
เยอะมากค่ะตอนนี้ เยอะค่ะ
President สลิลทิพย์พาหารนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับช่วงหน้าพบกับช่วงรวยเลือกได้กับจอยมาร์ทพักสักครู่ครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่คลีโอ สารสกัดจากธรรมชาติ ด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด คลีโอ คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb จัดจำหน่ายโดย Joy & Coy โทร 02 975 5858
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับตอนสถานีการจนมณีเสถียรนะคะ ในช่วงของรวยเลือกได้เป็นประจำค่ะทางช่อง INTV นะคะ5โมง